และนี่คือรายการสารพัดสัตว์เล่าสมุนไพรใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่เราไปเจอสมุนไพรตัวหนึ่งมา มันคือลูกยอ แล้วเราแบบเรามารู้มาว่าลูกยออ่ะมันช่วยกับเรื่องกรดไหลย้อนได้ด้วย แต่เราอ่ะอยากจะมาแนะนำทั้งลูกยอแล้วก็กรดไหลย้อนให้ทุกคนฟัง อยากฟังไหม งั้นไปฟังกัน และเรามะเหมี่ยวจะมาเล่าเกี่ยวกับโรคกรดไหลย้อน โรคกรดไหลย้อนก็คือ Gastroesophageal Reflux Disease หรือก็คือ GERD เป็นหนึ่งในโรคที่พบได้บ่อยและส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย โดยมีอาการซึ่งเกิดจากการกรดไหลย้อนไหลกลับของกรด หรือน้ำย่อยในกระเพาะอาหารขึ้นไปที่หลอดอาหารส่วนบนอย่างผิดปกติ ทำให้เกิดการระคายเคืองของกรด เช่น อาจทำให้เกิดหลอดอาหารอักเสบและมีแผล หรือหลอดอาหารอักเสบโดยไม่เกิดแผล หรือถ้ากรดไหลย้อนขึ้นมาเหนือกล้ามเนื้อหูรูดของหลอดอาหารส่วนบน อาจทำให้เกิดอาการอักเสบนอกหลอดอาหารได้นั่นเอง และสาเหตุของการเกิดโรคกรดไหลย้อนนั้น สามารถเกิดได้จากความผิดปกติของหูรูดส่วนปลายของหลอดอาหาร ที่ทำหน้าที่ป้องกันกรดไหลย้อน จากกระเพาะอาหารมีความดันของหูรูดต่ำหรือเปิดบ่อยกว่าคนปกติ ความผิดปกติเหล่านี้อาจเกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ กาแฟ ชา เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน และยาบางชนิด เช่นยารักษาหอบหืดบางตัว และสามารถเกิดได้จากความผิดปกติในการบีบตัวของหลอดอาหาร ทำให้อาหารที่รับประทานเคลื่อนที่ช้า หรืออาหารที่ไหลย้อนขึ้นมาจากกระเพาะอาหารค้างอยู่ในหลอดอาหารนานกว่าปกติ และยังมีความผิดปกติของการบีบตัวของกระเพาะอาหาร ทำให้อาหารค้างอยู่ในกระเพาะอาหารนานกว่าปกติ ทำให้เพิ่มโอกาสของการไหลย้อนของกรดกระเพาะอาหารเข้าสู่หลอดอาหารมากขึ้น อาหารประเภทไขมันสูงและช็อกโกแลตจะทำให้กระเพาะอาหารบีบตัวลดลง และยังสามารถเกิดได้จากพฤติกรรมในการดำเนินชีวิต เช่น เข้านอนทันทีหลังรับประทานอาหาร รับประทานอาหารมากในหนึ่งมื้อ มีสูบบุหรี่ ดื่มน้ำอัดลมหรือแอลกอฮอล์ และอาจเกิดได้จากความเครียด และยังมีโรคอ้วน ทำให้เพิ่มแรงกดต่อกระเพาะอาหาร ทำให้กรดไหลย้อนกลับได้ และการตั้งครรภ์นั้น เนื่องจากฮอร์โมนที่เพิ่มขึ้นขณะตั้งครรภ์ ทำให้หูรูดหลอดอาหารอ่อนแอลง รวมถึงมดลูกที่ขยายตัว จะเพิ่มแรงกดต่อกระเพาะอาหารจะทำให้สามารถเกิดโรคกรดไหลย้อนได้นั่นเอง และอาการของโรคกรดไหลย้อนนั้น จะแบ่งได้เป็นอาการทางคอหอยและหลอดอาหาร จะมีอาการปวดแสบร้อนบริเวณกลางอก และลิ้นปี่ บางครั้งอาจร้าวไปถึงบริเวณคอได้ซึ่งจะพบได้น้อย รู้สึกคล้ายมีก้อนอยู่ในคอหรือแน่นคอ จะกลืนลำบาก กลืนเจ็บ หรือกลืนติดๆขัดๆ คล้ายสะดุดสิ่งแปลกปลอมในคอ <coughs> เจ็บคอ แสบคอหรือปาก หรือแสบลิ้นเรื้อรัง โดยเฉพาะในตอนเช้า รู้สึกเหมือนมีรสขมของน้ำดี หรือมีรสเปรี้ยวของกรดในคอหรือปาก มีเสมหะอยู่ในลำคอหรือระคายเคืองตลอดเวลา เรอบ่อย คล้ายมีอาหารหรือน้ำย่อยไหลย้อนขึ้นมาในอกหรือลำคอ รู้สึกจุกแน่นอยู่ในหน้าอก คล้ายอาหารไม่ย่อย มีน้ำลายมากผิดปกติ มีกลิ่นปากเสาฟัน มีฟันผุได้ และยังมีอาการทางกล่องเสียงและหลอดลม อาจมีเสียงแหบเรื้อรังหรือแหบเฉพาะตอนเช้า หรือมีเสียงผิดปกติไปจากเดิม มีไอเรื้อรังโดยเฉพาะหลังรับประทานอาหารหรือขณะนอน หรือมีไอ รู้สึกสำลักน้ำลาย หรือหายใจไม่ออกในเวลากลางคืน กระแอมบ่อย แอม อาการหอบหืดที่เป็นอยู่ ถ้ามีจะแย่ลง หรือไม่ดีขึ้นจากการใช้ยา จะมีเจ็บหน้าอกร่วมด้วย และอาจเป็นโรคปอดอักเสบเป็นเป็นหายหาย และยังมีอาการทางจมูกและหู คือ คัน จาม คัดจมูก น้ำมูกไหล หรือมีน้ำมูก หรือเสมหะไหลลงคอ หูจะอื้อ เป็นเป็นหายหาย อปวดหู อีอี
สวัสดีฮะ เรามาหมาเอง เรามาต่อจากที่มาเหมียวได้เกริ่นไว้ สมุนไพรที่เราจะใช้ในการรักษานั่นก็คือ นี่ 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 หรือก็คือยอนั่นเอง ตัวยอเนี่ยจะมีชื่อพ้อง นั่นก็คือแย่ใหญ่ คนแม่ฮ่องสอนเขาจะเรียกกัน หรือถ้าภาคเหนือจะเรียกว่าตาเสือ มะตาเสือ หรือภาคกลางเรียกว่ายอบ้าน ชื่อตามแหล่งที่ปลูกหรือภาษาเช่น โนนิ มาจากฮาวาย โดยมีชื่อทางพฤกษศาสตร์คือ มาจากวง ลูเบียซีอี โดยลักษณะทางพฤกษศาสตร์เนี่ย ลำต้นของยอเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก มีความสูงประมาณ 2-6 เมตร ลำต้นมีขนาดเล็ก ขึ้นอยู่กับอายุและความอุดมสมบูรณ์ของดิน เปลือกลำต้นบางติดกับเนื้อไม้ ผิวออกสีเหลืองนวลแกมขาว หยาบสากเล็กน้อย แตกกิ่งประมาณ 3-5 กิ่ง ทำให้แลดูไม่เป็นทรงพุ่ม ส่วนใบเป็นใบเดี่ยว แทงออกตรงข้ามกัน ซ้ายขวา มีรูปทรงรีหรือขอบขนาน ใบกว้างประมาณ 10-20 เซน ยาวประมาณ 15-30 เซน ใบอ่อนมีสีเขียวสด เมื่ออายุใบมากจะมีสีเขียวเข้ม ปลายใบมีลักษณะแหลม ขอบใบ และผิวใบเป็นคลื่น ผิวใบมันทั้งสองด้าน ด้านบนของใบมักพบเป็นตุ่มที่เกิดจากแบคทีเรีย ส่วนดอกออกเป็นช่อกลมเดี่ยวๆสีขาว รูปทรงเหมือนหลอด ดอกแทงออกตามง่ามใบ ก้านช่อดอกยาวประมาณ 3-4 เซน ไม่มีก้านดอกย่อย จัดเป็นดอกสมบูรณ์เพศที่มีทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย กลีบรองดอกและโคนกลีบดอกเชื่อมติดกัน กลีบดอกมีสีขาว ผิวดอกด้านนอกเรียบ ด้านในมีขน เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียยาวประมาณ 15 มิลลิเมตร แยกเป็น 2 แฉก ส่วนผลเป็นชนิดผลรวม เช่นเดียวกับน้อยหน่าและขนุน เชื่อมติดกันเป็นผลใหญ่ ผิวเรียบเป็นตุ่มพอง ผลอ่อนจะมีสีเขียวสด เมื่อแก่จะมีสีเหลืองอมเขียว และเมื่อสุกจะมีสีเหลือง และเปลี่ยนเป็นสีขาวจนเน่าตามอายุ เมล็ดในผลมีจำนวนมาก เมล็ดมีลักษณะแบน ด้านในเมล็ดเป็นถุงอากาศ ทำให้ลอยน้ำได้ ผิวเมล็ดมีสีน้ำตาลเข้ม การใช้รักษาโรคตามแพทย์แผนดั้งเดิม ส่วนที่ใช้ในการรักษาโรคคือผลลูกยอห่าม ข้อบ่งใช้ใช้บรรเทาอาการโรคกรดไหลย้อน ขนาดและวิธีการใช้ เราจะบรรเทาอาการโรคกรดไหลย้อนด้วยการทำเป็นเครื่องดื่ม ใช้คู่กับหัวหญ้าแห้วหมู อย่างแรกให้เลือกลูกยอห่ามนำมาหั่นเป็นแว่นๆ ไม่บางหรือหนาจนเกินไป แล้วนำไปย่างไฟอ่อนๆ โดยย่างให้เหลืองกรอบ สำหรับหญ้าแห้วหมู ให้เอาส่วนหัวใต้ดินที่เราเรียกว่าหัวแห้วหมู นำไปคั่วให้เหลืองและมีกลิ่นหอม เมื่อเสร็จแล้วให้ตั้งไฟต้มน้ำจนเดือด แล้วเอาตัวยาทั้งสองชนิดลงไปต้มพร้อมกัน ใส่น้ำตาลกรวดพอหวาน ทิ้งไว้สักพักแล้วยกลงจากเตา รอจนอุ่นแล้วนำมารับประทานได้ ส่วนที่เหลือให้กรองเอาแต่น้ำแช่ไว้ในตู้เย็น แล้วค่อยอุ่นรับประทาน ให้ดื่มติดต่อกันนาน1สัปดาห์ ช่วยแก้อาการเจ็บคอ ด้วยการใช้ลูกยอดิบ นำไปเผาไฟให้สุก และแช่ในน้ำต้มสุก แล้วรินเอาแต่น้ำดื่มเพื่อบรรเทาอาการ เห็นมีประโยชน์เยอะขนาดนี้ก็มีข้อห้ามใช้เหมือนกัน ข้อห้ามใช้คือผู้ป่วยโรคไตไม่ควรดื่มน้ำลูกยอ เพราะมีเกลือโพแทสเซียมสูงอาจทำให้เกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันได้ ส่วนข้อควรระวังคือ สตรีมีครรภ์ไม่ควรบริโภคลูกยอ เพราะผลยอมีฤทธิ์ขับโลหิต อาจทำให้แท้งบุตรได้เลยนะ น้ำลูกยอมีธาตุโพแทสเซียมสูงประมาณ 56 มิลลิอิควิวเลนต์ต่อลิตร พอๆกับน้ำส้ม และน้ำมะเขือเทศ และมีรายงานว่าผู้ที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังทานน้ำลูกยอแล้วมีโพแทสเซียมสูง จนเป็นอันตรายจึงไม่ควรทานในผู้ป่วยโรคไต ส่วนอาการไม่พึงประสงค์เนี่ย ผลข้างเคียงจากการดื่มน้ำลูกยอคั้นสดพบน้อยมาก บางคนอาจเกิดอาการท้องอืดหรือระบายท้องในครั้งแรก ซึ่งอาการเหล่านี้จะหายไปได้โดยลดขนาดการรับประทานลง เรามาดูการศึกษาทางเภสัชวิทยากันบ้าง การใช้ลูกยอบรรเทากรดไหลย้อน ข้อมูลพบว่า ลูกยอช่วยเพิ่มการบีบตัวของหลอดอาหาร ทำให้หูรูดหลอดอาหารแข็งแรงขึ้น ทำให้อาหารเคลื่อนที่จากกระเพาะไปสู่ลำไส้เล็กได้ดีขึ้น ป้องกันหลอดอาหารอักเสบจากกรดไหลย้อน ช่วยย่อยอาหาร ขับลม ทำให้อาหารไม่ตกค้าง ไม่เกิดลมในกระเพาะอาหาร ลดการเกิดแรงดันที่ทำให้กรดไหลย้อน เร่งการสมานแผลของกระเพาะอาหาร ลดการอักเสบของกระเพาะอาหารเฉียบพลันจากแอลกอฮอล์ เรามาดูการศึกษาทางคลินิกกันบ้าง ลูกยอมีสารสำคัญคือสโคโปเลติน สามารถลดการอักเสบของหลอดอาหารจากการไหลย้อนของกรดได้ ผลดีพอๆกับยามาตรฐานที่ใช้ในการรักษากรดไหลย้อนนั่นก็คือ รานิติดีน และแลนโซพราโซล เนื่องจากมีฤทธิ์ต้านการ ต้านของกรด ต้านการเกิดแผลให้การของระบบทางเดินอาหาร มีผลต่อระบบประสาทที่เกี่ยว ตรง และยังมีรายงานสามารถเพิ่มของรานิติดีนการที่ มีรสร้อน ช่วยย่อยอาหาร ให้อาหารไม่ตกค้างเกิดลมในอาหาร ลดการแรงดัน ทำให้กรดไหลย้อน ยอยังช่วยให้กระเพาะ เคลื่อนตัวได้ดีขึ้น ให้อาหารจากกระเพาะสู่ลำไส้เล็กได้ดีขึ้น
ครับผมแขกรับเอก เองครับ มาพูดการศึกษา พิษ ทดสอบพิษ ทางในหนูแรดโดย อากาศจาก แม่ผิดปกติใดๆตรวจทางเคมีในเลือดและค่าตรวจทางโลหิตวิทยา นี้การทดสอบความเป็นพิษโดยใช้อากาศด้วยน้ำแห้งก็ความเป็นพิษ แบบและแบบเรื้อรัง และยังตรวจพิษต่อเซลล์น้ำจากผลยอขนาด 6.25 มิลลิลิตร สอบในเซลล์เพาะเลี้ยงพบว่ามีความต่อเซลล์ AA วัน ขนาดสารสกัดเมทานอลจาก ทดสอบ เลี้ยงไม่พบความเป็นพิษต่อเซลล์ CFI IS 11 สารสกัดคลอโรฟอร์มน้ำจากราก ในเซลล์ พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเซลล์ขณะ สารสกัดจากเส้นและเม็ด ราก ผลต่อการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างของเซลล์
ผมอุดอุดครับได้รับหน้าที่ให้มาพูดรูปแบบผลิตภัณฑ์ของลูกยอนี้ก็จะมา น้ำสมุนไพร ครับน้ำสมุนไพรมีข้อใช้เร่งการสมานกระเพาะ รักษาอาการย้อนอาการท้องอืดคลื่นไส้อา ช่วยย่อยอาหาร มีขนาดวิธีการใช้ขนาดจะอยู่ 150 มิลลิลิตรวิธีการนำน้ำลูกยอ 3 ช้อน ผสมกับน้ำต้มสุก ตาลทรายหรือน้ำผึ้งปรุงรสตามใจชอบ โรยค่ะ ลูกยอการไม่พึงประสงค์คือทำให้ แข็งตัวช้าและยังมีอันตรายากับ นั่นก็คือสามารถของยา ได้ทำให้เสี่ยงต่อการเลือดออกเพิ่มมากขึ้น และลูก ยังมีโพแทสเซียมสูงจึงต้องระวังใช้ร่วมกับกลุ่มยาที่มีโพแทสเซียม หรือก็คือกลุ่มยา ARB และมีผลลดของฟีโนตอย อีกด้วยครับ
แนะนำลูกยอนะครับ มีข้อห้ามใช้ เด็กและ สัตว์ไม่ควรรับ ข้อควรระวัง ผู้ป่วยไตรับประทานลูก เนื่องจากมีเกลือสูงอาจภาวะหัวใจวายเฉียบพลันได้ ที่ครรภ์ไม่ควรรับประทานลูกยอ มีฤทธิ์ อาจทำให้แท้ง เจ็บพุง
และในการควบคุมคุณภาพของลูกยอ ที่ต้องการ มันมีลักษณะคือต้องเป็นของเหลวขุ่นหรือใส วิธีการทำต้อง หรือและรสชาติที่รสชาติของ และมีส่วนประกอบปราศจากรสที่น่ารังเกียจ สิ่งปลอมต้องไม่พบสิ่งปลอมที่ไม่ใช่ ที่ใช้ เช่น เส้นผม ขน ดินสาร ชิ้นส่วนหรือสิ่งจากสัตว์ แอลกอฮอล์ต้องไม่เกินร้อยละ 0. น้ำหนัก วัตถุเจือปนอาหารห้ามใช้กันเสียทุกชนิด จุลินทรีย์ ยีสต์และราต้องน้อยกว่า1คูณ103ต่อตัวอย่าง1ฟอร์มโดยวิธี เย็นต้อง 2.2 ต่อตัวอย่าง 100 มิลลิลิตร และในจุนั้นให้มันน้ำลูกยอใน ที่สะอาดแห้ง ปิดได้สนิทและสามารถปนเปื้อนจากสิ่ง นอกได้ ปริมาตรน้ำลูกยอภาชนะบรรจุต้องไม่น้อยกว่าที่ระบุฉลากครับผม
โดยสรุปแล้วนะคะ ส่วนที่นำมาใช้ในการรักษาโรคคือ ผลลูกยอห่าม มีสารสำคัญคือสโคโพเลติน สามารถลดการอักเสบของหลอดอาหารจากการไหลย้อนของกรดได้ดีพอๆกับยามาตรฐานที่ใช้นั่นก็คือลานิติดีนและแลนโซพราโซล เนื่องจากมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ การหลั่งของกรด ต้านการเกิดแผลและทำให้การบีบตัวของทางเดินอาหารดีขึ้น โดยมีผลต่อระบบประสาทที่เกี่ยวข้องโดยตรง และยังมีรายงานว่าสามารถเพิ่มการดูดซึมของลานิติดีน และการที่ยอเนี่ยมีรสร้อนช่วยย่อยอาหารทำให้อาหารไม่ตกค้าง ไม่เกิดลมในกระเพาะอาหาร ลดการเกิดแรงดันที่ทำให้กรดไหลย้อน ยอยังช่วยให้กระเพาะบีบเคลื่อนตัวได้ดีขึ้น ทำให้อาหารเคลื่อนจากกระเพาะไปสู่ลำไส้ได้ดีขึ้น
จุเว่เฮ้ มาเหมียวกลับมาแล้วจ้า เป็นไงบ้างกับการได้ฟังเรื่องเกี่ยวกับลูกยอและก็กรดไหลย้อน สนุกไหม มะเหมียวกับเพื่อนๆของมะเหมียวตั้งใจทำมากๆเลย หวังว่าทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ จะได้ความรู้และความสนุกจากเพื่อนๆของมะเหมียวและตัวของมะเหมียวเอง มะเหมียวขอกล่าวปิดรายการสารพัดศาสตร์เล่าเรื่องสมุนไพรใหญ่ๆไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย